ค่ะ มันมีวิบเบาๆอ่ะ เขย่าตั้งนาน สักครู่นะพี่แต่ไม่แป๊บ เอาแก๊สออกเลยใช่ปะ ก็บีบมาแล้ว อะไรครับ
นมสิบห้า
นมห้านะโอเคเอาอะไร
เฮ้ยนมนมนมแก้วนะ
แก้วนี้แก้วใหญ่
เอานมนะนมนมใส่วิปครีมด้วย
อย่างเดียวอะ
เอานมใส่วิปครีมด้วย นมใส่วิปครีมด้วย
นมใส่วิปครีมแก้วไหนอะ
เก้าสิบเอาใส่วิปครีมแล้วค่ะ
ยี่สิบบาท ลองเดี๋ยวกูใส่วิปครีมเท่าไหร่นะ
ของผมกี่บาทนะเฮ้ยวิปครีมเท่าไหร่ของผมกี่บาทไม่น่าดิ
ของผมเอานมแก้วอะไรอะวิปไม่ครีม
ห้าบาท
เฮ้ย
พอ
ห้าบาทวิปยังไงล่ะ
ก็ผมไม่มีตังค์เลย
ของผมอะ พี่ แล้วผมสักครู่
มึงอยากสักครู่เลย
แก้วนมห้าบาทเพิ่มวิปครีมเป็นสิบห้าใช่ปะ จ้ะ ฟินอะไรดี เอาพี่หนึ่งแก้ว
ของสไปซ์
โอเคครับผมเรื่องขอสไปสิบบาทหนึ่งนะ
เอาเป็น น้องลาวา
เหมือนน้องไม้น้องเอาเป็นโกโก้
ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ
ช็อกโกแลตเป็นโกโก้ลาวาค่ะพี่แก้วสิบเจ็ดยี่สิบสามสิบเลยค่ะ ของฟินมาให้เขา ฟินครับสิบบาทครับผม ขอบคุณค่ะ อันนั้นห้าบาทเลยจ้า